กำลังถ่ายเครื่องบินที่สนามบินบาหลีอยู่ดีๆนะครับ ไปดูเห็นเงาอะไรไกลๆนะครับ เงาไกลๆแสดงมันต้องใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าไม่ใหญ่อะไม่เห็นแบบนี้นะครับ เป็นสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างครับ ไม่ใช่อาคารนะ ผมก็เลยถามเจ้าหน้าที่แถวนั้นนะครับ ถามคนแถวนั้นว่า เอ๊ะมันคืออะไรเหรอเขาก็เลยบอกเอารูปโชว์ให้ดูจากโทรศัพท์เขานะครับ มันเขียนว่าการูดาวิชนุนะครับครับการูดาคือครุฑ วิษณุก็คือพระวิษณุหรือพระนารายณ์นะครับ จริงๆ คือเป็นรูปปั้นนารายณ์ทรงครุฑนั่นเองเหมือนบ้านเราอะนะ แต่เขาเป็นศิลปะแบบของบาหลีฮินดูแบบบาหลีอะครับ สวยดีนะครับ สวยแบบผมว่างๆ ถ้าผมได้ไปอีกที ผมก็อยากไปดู สถานที่จริงนะครับ ว่าจะใหญ่ขนาดไหน ใครมีโอกาสก็ลองไปดูนะครับ ใครเชื่อเรื่องพวกนี้ก็ลองไปไหว้ดูครับ ส่วนผมก็อยากไปเห็นว่าเป็นยังไงนะครับ นารายณ์ทรงครุฑผมเห็นแต่ตรงสถานีรถไฟฟ้าชิดลมนะครับ ตรงข้ามกับพระอินทร์ตรงอมรินทร์พลาซ่าใช่ไหมครับอมรินทร์พลาซ่านี้มีพระอินทร์ตรงข้ามก็จะมีพระนารายณ์ทรงครุฑของตรงโรงแรมอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นผมเรียกว่าแยกเทพเจ้านะครับทำไมผมถึงเรียกว่าแยกเทพเจ้าว่างๆค่อยมาทำคลิปให้ดูครับ